การใช้งบประมาณของสภานะครับแต่อยากจะนำเสนอเรื่องนี้เนี่ยครับเพราะอยากจะ เรื่องน้ำมันเถื่อนครับท่านประธานเราพูดกันมาเดือนนี้เป็นเดือนที่4แล้วนะครับตั้งแต่วันแรกที่เราประชุมสภาเนี่ยครับเราก็นำเรื่องน้ำมันเถื่อนนำเรื่องยาเสพติดเนี่ยของกระบวนการค้าน้ำมันเถื่อนในจังหวัดชายแดนภาคใต้มาโดยตลอด นะครับเหตุผลหนึ่งเนี่ยจากการค้ายาเสพติดนะฮะถูกนำเข้าไปให้กับขบวนการก่อการร้ายในการสร้างความไม่สงบมาโดยตลอดเพราะชาวบ้านไม่เห็นนะครับไอ้ที่มากับรถยนต์เนี่ยที่ผ่านด่านมาวันหนึ่ง700-800ชายแดนภาคใต้ครับทุกตรอกทุกซอกทุกซอยผมว่าทุกคนเนี่ยก็คงจะเห็นเหมือนที่ผมเห็นนะครับ ปัญหาที่อยากจะนำเสนอวันนี้ครับทั้ง3ปัญหาเนี่ยผมคงจะใช้เวลาพูดติดกันก็เพื่อให้เรื่องทั้งหมดเนี่ยจบลงไปโดยเร็วนะครับผมก็อยากจะเสนอว่าการแบ่งแยกดินแดนเพื่อทำร้ายประชาชนและทำร้ายประเทศชาติเพราะฉะนั้นครับถ้าหากว่าสามารถสกัดน้ำมันเถื่อนเนี่ยก็อาจจะลดน้อยลงเพราะเราสามารถปิดกระเป๋าของกระบวนการก่อการร้ายได้ทั้งสองกระเป๋านะครับคือกระเป๋ายาเสพติดเสียประโยชน์จากภาษีไปลิตรละ7 บาทนะครับวันหนึ่งถ้ามีน้ำมันเถื่อนผ่านเข้ามาทางจังหวัดชายแดนภาคใต้2 ล้านลิตรนี่คือปัญหาที่นำมาพูด3ครับเรื่องน้ำมันเถื่อนครับโดยเฉพาะน้ำมันขวดเนี่ยครับมันเป็นขบวนการก่ออาชญากรรมนะครับนี่คือปัญหาที่ติดตามมากับน้ำมันเถื่อนนะครับ4ครับ มันกระทบต่อนิติรัฐนะครับ ทุกคนเนี่ยพูดกันหมดว่าประเทศนี้ไม่มีกฎหมายแล้วนะครับผู้ที่ประกอบการค้าโดยสุจริตก็คือปั๊มน้ำมันต่างๆที่เขาเสียภาษีให้รัฐแต่ไม่ได้รับหายตายจากไปแล้วนะครับนี่คือปัญหาที่ผมอยากจะให้ทางสปต.เนี่ยครับเข้ามาแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นที่ถือปวิอาญาอยู่ในมือคือตำรวจเนี่ยครับไม่ได้สนใจเลยนะครับจริงๆแล้วนะครับถ้าผมเนี่ยย้อนอายุ ในมาตรา 157 นะครับละเว้นการปฏิบัติหน้าที่เพราะมองเห็นคนทำผิดซึ่งหน้าและไม่เคยจับกุม2ครับที่น้ำมันเถื่อน